หมดไฟเนี่ยคือเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายหรือเปล่า คือเป้าหมายที่ดีที่สุดเนี่ยตั้งไว้อะก็คือเราผลักดันให้ตัวเราเองอะไปสอบได้ไหม HSK ปีนี้ยังไงก็ต้องสู้ให้ได้ให้ได้1ให้ได้2ให้ได้3ให้ได้5อ่ะจบแล้วจบเลยไม่ต้องเรียนอีกแล้ว แบบหนึ่งนะคะคือตั้งเป้าหมายอ่ะข้อ2เราไปเที่ยวประเทศจีน ใช่ไหมมันจะได้แรงบันดาลใจว่าเอ้ยคนจีนพูดภาษาน่ารักเนาะ3เราไปดูละครที่มีดาราจีนหล่อๆสวยๆอ่ะอาจจะมีแรงบันดาลใจ
อืมอืม
เก็บให้ตัวเราเองได้
จริงๆอะถ้าหมดไฟอะเราต้องกลับมามองอีกทีนึงว่าเราเรียนถูกวิธีหรือเปล่า หรือว่าเราเรียนแบบเหมือนหลักสูตรก็ไม่หมดกันเราวิธีการสอนก็
อ่า เออ
ไม่
อืม
ได้ทำสมัยไม่ได้เหมาะกับปัจจุบันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเรียนตาม
อืม
step เราเลือกหลักสูตรที่ดีคุณครูที่สอนดีเราจะรู้สึกว่าง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ชินแล้ว
อืม อ่ะ ข้อ4เปลี่ยนหลักสูตรบ้างข้อ5 เปลี่ยนครูบ้างอื่
อืม ใช
ม
อาจจะเรียนเดี่ยวเปลี่ยนไปเรียนกลุ่ม
อ่า
เรียนคุณครูจริงก็คุณครูไทยเปลี่ยนเป็นคุณครูจริง
อืม
นะ